ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการหาครนโดยใช้ โดยการแยกตัวประกอบกันนะคะ ว่าจะทำได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าให้หาครนของจำนวนที่กำหนดนะคะ เขากำหนดมาสองตัวนะ ก็คือ สี่สิบแปด กับ ห้าสิบหก ถ้ากำหนดตัวเดียวเนี่ย เราจะสามารถหาคูณร่วมน้อยได้ไหม ไม่ได้นะคะ ถ้ามันอยู่ตัวเดียวมันก็ไม่มีอะไรที่จะมาร่วมกันเนาะ อันนี้ก็คือต้องเป็นสองจำนวนขึ้นไปนะคะ เรามาเริ่มจาก สี่สิบแปด ก่อนเลยนะคะ สี่สิบแปด เราก็ทำการแยกตัวประกอบออกมา สี่สิบแปด เกิดจากอะไรคูณกันเอ่ย สี่สิบแปด สิบสอง สี่ได้ไหม สี่คูณสิบสองนะคะ สี่แยกออกมาเป็นสองคูณสอง สิบสอง แยกมาเป็นอะไรเอ่ย สาม สี่เป็นสิบสองใช่ไหม สี่ก็แยกออกมาอีกเป็นสองคูณสองนะคะ อันนี้เรามาดูตัวที่มัน ไปต่อไม่ได้นะ ซึ่งมันก็คือจำนวนเฉพาะนั่นเองนะคะ มีสองอยู่กี่ตัว สี่ตัวนะคะ มีสองอยู่ สี่ตัว แล้วก็มี สามอยู่หนึ่งตัวนะคะ อันนี้ให้นักเรียนจดด้วยนะคะอ่าจด จด จดลงไปนะคะ อ่าเดี๋ยวขอลบก่อนนิดนึงไม่มีพื้นที่ <laughs> ต่อไป ห้าสิบหกบ้างอ่ะ ห้าสิบหก อ่ะเราก็ทดนะ ทด ทด ห้าสิบหก เกิดจากอะไร แปด เจ็ด ห้าสิบหก นะคะ อ่ะ แปด เกิดจาก อะไรเอ่ย สองคูณกับสี่ใช่ไหมคะ สี่ก็คือสองคูณสอง เจ็ดล่ะ เจ็ดมีอะไรคูณกันแล้วได้ เอ่อ เจ็ดไหม ไม่มีนะคะ เพราะว่าเจ็ดมันเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้ว มันไม่สามารถที่จะหารต่อได้นะคะ อ่ะ โอเค เราได้แล้วนะ มีสองอยู่สามตัว แล้วก็มีเจ็ดอยู่หนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนกันดีกว่า พยายามเขียนให้มันตรงกันนะคะ มันจะได้แบบไม่สับสนนะคะ อันนี้จดด้วยนะ จดด้วย โอเค อ่ะ ลบก่อน ลบก่อน ใครไม่ทันก็กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ได้อย่างนี้แล้วทีนี้เราจะมาหา ตัวประกอบเอ่อไม่ใช่ตัวคูณร่วมกันนะคะเราจะมาหาตัวคูณร่วมกัน อย่างแรกก็คือจับกลุ่มจำนวนที่มันเหมือนกันนะกลุ่มแรกคือ สองใช่ไหมกลุ่มที่สองคือสองนักเรียนวงมาเหมือนครูด้วยนะจะได้จะได้จำได้นะเวลาย้อนกลับไปดูนะคะ สองอันนี้ก็สอง ต่อไปมันเหลือสามตัวเนี้ย ที่มันไม่เหมือนกันนะคะฉะนั้นครูก็จะแยกเป็นหนึ่งกลุ่มนะเป็นกลุ่มเดียวๆของมันแบบนี้ ต่อไป ดังนั้นค.ร.น.ของสี่สิบแปดและห้าสิบหกคืออะไรนะคะเรามาดู กลุ่มที่หนึ่งอ่าสองตัวแรกกลุ่มที่สองก็สองอีกนะคะกลุ่มที่สามก็สองอีกเช่นเคยนะคะ อ่ะต่อไป ไอ้พวกเนี้ยที่มันไม่มีกลุ่มนะคะก็นับเป็นหนึ่งกลุ่มเนาะก็มีสองอีกหนึ่งตัวแล้วก็มี สามอีกหนึ่งตัวแล้วก็มีเจ็ดอีกหนึ่งตัวนะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะเท่ากับเท่าไหร่ สองคูณสองคูณอะไรเอ่ยคูณสองคูณสามคูณเจ็ดเนาะ นี่สังเกตสังเกตดูดีๆนะคะ อ่ะตัวนี้ สองคูณสองคูณสอง สอง สี่ตัวกับสามอีกหนึ่งตัว มันเหมือนตรงนี้ใช่ไหมมันก็คือสี่สิบแปดนั่นเองนะคะมันคือสี่สิบแปด ฉะนั้นเราก็ นำสี่สิบแปดเนี่ยไปคูณกับเจ็ดได้เลยนะจะได้ไม่ต้องแบบคูณใหม่วุ่นวายนะคะ ขออนุญาตลบก่อน อ่ะเอาอะไรเอ่ย สี่สิบแปดไปคูณกับ เจ็ดนะคะเจ็ด แปดเท่าไหร่ เจ็ด แปด ห้าสิบหกนะใส่หกทดห้า เจ็ด สี่เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้าเป็นเท่าไหร่เอ่ย สามสิบสามเนาะ ฉะนั้นค.ร.น.ของสี่สิบแปดและห้าสิบหกก็คือสามร้อยสามสิบหกนั่นเองอ่ะเดี๋ยวตอบเป็นตัวเลข ไทยนะคะจบแล้วตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ
รับชมคลิปที่สามต่อเลยนะคะ